สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารู้จักหมู่เลือดระบบ ABO กันนะคะ จริงๆ แล้วระบบหมู่เลือดมีถึง 39 ระบบ แต่ที่เราคุ้นเคยกันก็คือระบบ ABO ซึ่งมีหมู่เลือด 4 หมู่ก็คือหมู่ A หมู่ B หมู่ O และก็หมู่ AB ก่อนอื่นขอทบทวนส่วนประกอบของเลือดก่อนนะคะ ก็จะมีส่วนของน้ำเลือด หรือพลาสมาเม็ดเลือดแดง และก็ buffy coat ในเรื่องกรุ๊ปเลือดส่วนที่จะพูดถึงก็คือส่วนของพลาสมากับเม็ดเลือดแดง ซึ่งการแยกหมู่เลือดนี้จะแยกตามแอนติเจนที่อยู่บนผิวเม็ดเลือดแดง ในรูปนี้ส่วนที่เป็นวงกลมๆนี้ สมมุติให้เป็นเม็ดเลือดแดง และส่วนที่ว่างๆโดยรอบนี้ก็คือส่วนของพลาสมา เริ่มกันที่กรุ๊ปเลือด A หรือหมู่เลือด A กรุ๊ปเลือด A คือกรุ๊ปเลือดที่มี A แอนติเจนบนผิวเม็ดเลือดแดง และในพลาสมาก็จะมีแอนติบอดี B อยู่ คำว่าแอนติบอดีหรือ anti ก็คือคำเดียวกับที่เราเคยได้ยินบ่อยๆ แอนติบอดี B หรือ anti B แปลง่ายๆก็คือต่อต้าน B หรือว่าไม่ชอบ B นั่นเอง เรื่องของแอนติเจนกับแอนติบอดีค่อนข้างจะซับซ้อน เดี๋ยวจะพูดในคลิปต่อๆไปนะคะ ต่อไปกรุ๊ปเลือด B กรุ๊ปเลือด B คือกรุ๊ปเลือดที่มี B แอนติเจนบนผิวเม็ดเลือดแดง และในพลาสมาก็จะมีแอนตี้ A อยู่ ต่อไปกรุ๊ปเลือด O กรุ๊ปเลือด O จะพิเศษตรงที่บนผิวเม็ดเลือดแดงจะไม่มีแอนติเจนอยู่ แต่ว่าในพลาสมาของกรุ๊ปเลือด O จะมีแอนติบอดี A และแอนติบอดี B ทั้ง 2 ชนิดอยู่ด้วยกัน สุดท้ายกรุ๊ปเลือด AB กรุ๊ปเลือด AB คือกรุ๊ปเลือดที่มีทั้ง A แอนติเจนและ B แอนติเจนอยู่บนผิวเม็ดเลือดแดง แต่ว่าในพลาสมาของกรุ๊ปเลือด AB จะไม่มีแอนติบอดีอยู่ เคยได้ยินว่ากรุ๊ปเลือด O สามารถให้เลือดได้ทุกกรุ๊ป และถ้าจะบอกว่ากรุ๊ปเลือด AB ก็สามารถให้ได้ทุกกรุ๊ปเช่นกัน จะเชื่อไหมคะ